สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thai Machine วันนี้เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกกับนวัตกรรมเปลี่ยนโลกที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนาหูในปี สองพันยี่สิบหก นี้นั่นก็คือ Rivian อาร์ หนึ่ง ที รถกระบะไฟฟ้าที่ไม่ได้มาเพื่อใช้งานหนักเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาเพื่อเปลี่ยนนิยามขององค์การผจญภัยและการขับขี่ในยุคใหม่สำหรับใครที่กำลังรอคอยว่าเจ้ากระบะสุดล้ำคันนี้จะเข้าไทยเมื่อไหร่ ราคาจะเป็นอย่างไรและสมรรถนะเมื่อมาวิ่งบนถนนเมืองไทยจะเป็นอย่างไรวันนี้ผมจัดเต็มข้อมูลแบบละเอียด สามพัน คำ เพื่อให้แฟนๆ Thai Machine ได้ตัดสินใจกันครับ เริ่มต้นที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Rivian อาร์ หนึ่ง ที ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งเราเรียกกันว่า Stadium Light หรือไฟหน้าทรงวงรีแนวตั้งที่ดูเหมือนสนามกีฬายามค่ำคืน ตัวไฟหน้าประกอบด้วยแถบไฟเลดแนวนอนที่พาดผ่านตลอดความกว้างของตัวรถ ซึ่งแถบไฟนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับแต่มันยังทำหน้าที่เป็นแถบแสดงสถานะการชาร์จแบตเตอรี่สีเขียวให้เราเห็นได้จากระยะไกลอีกด้วย ด้านหน้าไม่มีเครื่องยนต์เหมือนรถกระบะทั่วไป เพราะเป็นระบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ส่วนหน้าจึงกลายเป็น frunk หรือกระโปรงหน้าอเนกประสงค์ที่มีความจุถึง สามร้อยสิบเอ็ด ลิตร สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์แคมปิ้งได้สบายๆ เส้นสายด้านข้างของ อาร์ หนึ่ง ที ออกแบบมาให้ดูเรียบเนียนและล้ำสมัย มือจับประตูเป็นแบบ flush fitting ที่จะพับเก็บไปกับตัวถังรถเมื่อล็อกช่วยในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ Aerodynamic ได้เป็นอย่างดีและจุดเด่นที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของ Rivian คือ Gear Tunnel หรืออุโมงค์เก็บของที่อยู่ระหว่างห้องโดยสารกับกระบะหลัง ความกว้างของมันสามารถสอดสกีหรืออุปกรณ์ตกปลาเข้าไปได้ทั้งอัน และฝาปิดของอุโมงค์นี้เมื่อเปิดออกมายังสามารถรับน้ำหนักได้มากพอที่จะใช้เป็นที่นั่งพักผ่อนหรือเป็นบันไดเพื่อปีนขึ้นไปบนกระบะหลังได้อีกด้วย เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารคุณจะลืมภาพจำของรถกระบะแบบเดิมๆไปเลยครับ เพราะ Rivian อาร์ หนึ่ง ที ใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่ให้ความรู้สึกระดับพรีเมียม แผงคอนโซลตกแต่งด้วยไม้ ash wood ที่ผ่านการทำสีแบบธรรมชาติผสมผสานกับวัสดุหนังสังเคราะห์ vegan leather ที่มีความทนทานสูงและทำความสะอาดง่าย หน้าจอแสดงผลมีทั้งหมด สอง จุดหลักคือหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอ Infotainment กลางขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดหก นิ้ว ซึ่งควบคุมทุกอย่างในตัวรถตั้งแต่ระบบปรับอากาศระบบนำทางไปจนถึงโหมดการขับขี่โดยไม่มีปุ่มกดแบบ physical ให้กวนใจเลยแม้แต่นิดเดียว พวงมาลัยเป็นแบบสองก้านหุ้มหนังที่มีความกระชับมือ มีปุ่มควบคุมแบบลูกกลิ้ง scroll wheel ที่ใช้งานง่ายและให้ความรู้สึกเหมือนการใช้งานเมาส์ระดับ high-end ส่วนของเบาะนั่งถูกออกแบบมาให้support สรีระสำหรับการเดินทางไกลและการขับขี่แบบออฟโรด มีระบบนวดระบบเป่าลมเย็นและระบบฮีเตอร์มาให้ครบครันเหนือศีรษะขึ้นไปจะเป็นหลังคา panoramic glass roof แบบเต็มบานที่ช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่ง แต่มีการเคลือบสารป้องกันรังสี ยู วี และความร้อนไว้เป็นอย่างดีเหมาะกับแดดเมืองไทยบ้านเรามากครับ มาถึงเรื่องสมรรถนะที่เป็นหัวใจหลักของปี สองพันยี่สิบหก นี้ Rivian ได้มีการอัปเดตระบบขับเคลื่อนใหม่ ซึ่งในรุ่นท็อปสุดอย่าง Quad Motor เอ ดับเบิลยู ดี นั้นให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งพันยี่สิบห้า แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า หนึ่งพันหกร้อย นิวตันเมตร ทำให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สองจุดห้า วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วกว่าซุปเปอร์คาร์หลาย ๆ รุ่นด้วยซ้ำสำหรับการขับขี่ในเมืองไทยที่มีความหลากหลาย ทั้งถนนหลวงที่เรียบกริบและทางลูกรังในชนบท ระบบช่วงล่างถุงลม Air Suspension ของ อาร์ หนึ่ง ที สามารถปรับความสูงต่ำได้ตามโหมดการขับขี่ โดยสามารถยกตัวรถขึ้นได้สูงถึง สิบสี่จุดเก้า นิ้ว เพื่อลุยน้ำลึกได้ถึง หนึ่ง เมตร หรือลดระดับลงต่ำสุดเพื่อความนิ่งในย่านความเร็วสูง สำหรับการใช้งานจริงในประเทศไทย เรื่องระยะทางวิ่ง Range เป็นสิ่งสำคัญมากในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Rivian อาร์ หนึ่ง ที รุ่น Max Pack มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สามารถทำระยะทางได้ไกลถึง หกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน อี พี เอ ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถขับจากกรุงเทพมหานคร ไปถึงเชียงใหม่ได้โดยการแวะชาร์จเพียงครั้งเดียวที่สถานีชาร์จความเร็วสูง ดี ซี Fast Charge ซึ่งรองรับกำลังไฟสูงสุด สองร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ทำให้ชาร์จเพียง ยี่สิบ นาทีก็ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นกว่า สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรแล้ว ในส่วนของราคาจำหน่ายในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก เนื่องจากการนำเข้า Rivian ยังคงเป็นรูปแบบของรถนำเข้าสำเร็จรูป ซี บี ยู หรือผ่านตัวแทนจำหน่ายอิสระเป็นหลัก ราคาจึงมีการรวมภาษีนำเข้าและภาษีสรรพสามิตต่างๆ เข้าไปแล้ว โดยราคาเริ่มต้นสำหรับรุ่น Dual Motor Standard Pack จะอยู่ที่ประมาณ สามล้านห้าแสน ถึง สามล้านแปดแสน บาท ขณะที่รุ่นยอดฮิตอย่าง Tri Motor จะขยับขึ้นไปอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสน บาท และรุ่นท็อปสุด Quad Motor พร้อม Max Pack อาจจะมีราคาพุ่งไปถึง ห้าล้านห้าแสน ถึง หก ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชั่นการตกแต่งภายในและชุดแต่งภายนอกครับ สรุปภาพรวมสำหรับ Rivian อาร์ หนึ่ง ที ในมุมมองของ Thai Machine รถคันนี้ไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือ gadget ชิ้นใหญ่ที่พร้อมจะไปกับคุณได้ทุกที่ ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ Rivian Autonomy Platform ที่ใช้เซ็นเซอร์มากกว่า สิบ จุดรอบคันทั้งเรดาร์อัลตราโซนิกและกล้องความละเอียดสูงช่วยให้การขับขี่บนถนนที่จราจรคับคั่งของไทยมีความปลอดภัยมากขึ้น ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและระบบรักษาเลนทำงานได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ หากคุณเป็นคนที่รักการผจญภัยชอบออกไปแคมปิ้งและต้องการรถที่โดดเด่นไม่เหมือนใครบนท้องถนน Rivian อาร์ หนึ่ง ที คือคำตอบที่ใช่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นี้แม้ราคาในไทยอาจจะดูสูงเมื่อเทียบกับกระบะน้ำมันทั่วไป แต่ถ้ามองในมุมของเทคโนโลยีพละกำลังที่ไร้คู่แข่งและความประหยัดในระยะยาวจากการเลิกใช้น้ำมัน นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับคนที่มองหาอนาคตของการเดินทางครับ หวังว่าข้อมูลเจาะลึกจาก Thai Machine ในวันนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเห็นภาพของเจ้า อาร์ หนึ่ง ที ได้ชัดเจนขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในการรีวิวรถรุ่นถัดไป สวัสดีครับ Next step. Would you like me to create a summary table of the different Rivian อาร์ หนึ่ง ที variant, Dual, Tri, Quad, with their specific range, power, and estimated Thai pricing for your videos visual aid? สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thai Machine วันนี้เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกกับนวัตกรรมเปลี่ยนโลกที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนาหูในปี สองพันยี่สิบหก นี้นั่นก็คือ Rivian อาร์ หนึ่ง ที รถกระบะไฟฟ้าที่ไม่ได้มาเพื่อใช้งานหนักเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาเพื่อเปลี่ยนนิยามขององค์การผจญภัยและการขับขี่ในยุคใหม่สำหรับใครที่กำลังรอคอยว่าเจ้ากระบะสุดล้ำคันนี้จะเข้าไทยเมื่อไหร่ ราคาจะเป็นอย่างไรและสมรรถนะเมื่อมาวิ่งบนถนนเมืองไทยจะเป็นอย่างไร วันนี้ผมจัดเต็มข้อมูลแบบละเอียด สามพัน คำ เพื่อให้แฟนๆ Thai Machine ได้ตัดสินใจกันครับ เริ่มต้นที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Rivian อาร์ หนึ่ง ที ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งเราเรียกกันว่า Stadium Light หรือไฟหน้าทรงวงรีแนวตั้งที่ดูเหมือนสนามกีฬายามค่ำคืน ตัวไฟหน้าประกอบด้วยแถบไฟ แอล อี ดี แนวนอนที่พาดผ่านตลอดความกว้างของตัวรถ ซึ่งแถบไฟนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับ แต่มันยังทำหน้าที่เป็นแถบแสดงสถานะการชาร์จแบตเตอรี่สีเขียวให้เราเห็นได้จากระยะไกลอีกด้วย ด้านหน้าไม่มีเครื่องยนต์เหมือนรถกระบะทั่วไป เพราะเป็นระบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ส่วนหน้าจึงกลายเป็น trunk หรือกระโปรงหน้าอเนกประสงค์ที่มีความจุถึง สามร้อยสิบเอ็ด ลิตร สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์แคมปิ้งได้สบายๆ เส้นสายด้านข้างของ อาร์ หนึ่ง ที ออกแบบมาให้ดูเรียบเนียนและล้ำสมัย มือจับประตูเป็นแบบ flush fitting ที่จะพับเก็บไปกับตัวถังรถเมื่อล็อก ช่วยในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ Aerodynamic ได้เป็นอย่างดีและจุดเด่นที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของ Rivian คือ Gear Tunnel หรืออุโมงค์เก็บของที่อยู่ระหว่างห้องโดยสารกับกระบะหลัง ความกว้างของมันสามารถสอดสกีหรืออุปกรณ์ตกปลาเข้าไปได้ทั้งอัน และฝาปิดของอุโมงค์นี้เมื่อเปิดออกมายังสามารถรับน้ำหนักได้มากพอที่จะใช้เป็นที่นั่งพักผ่อนหรือเป็นบันไดเพื่อปีนขึ้นไปบนกระบะหลังได้อีกด้วย เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารคุณจะลืมภาพจำของรถกระบะแบบเดิมๆไปเลยครับ เพราะ Rivian อาร์ หนึ่ง ที ใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่ให้ความรู้สึกระดับพรีเมียม แผงคอนโซลตกแต่งด้วยไม้ ash wood ที่ผ่านการทำสีแบบธรรมชาติผสมผสานกับวัสดุหนังสังเคราะห์ vegan leather ที่มีความทนทานสูงและทำความสะอาดง่าย หน้าจอแสดงผลมีทั้งหมด สอง จุดหลักคือหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอ Infotainment กลางขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดหก นิ้ว ซึ่งควบคุมทุกอย่างในตัวรถตั้งแต่ระบบปรับอากาศ ระบบนำทางไปจนถึงโหมดการขับขี่โดยไม่มีปุ่มกดแบบ physical ให้กวนใจเลยแม้แต่นิดเดียว พวงมาลัยเป็นแบบสองก้านหุ้มหนังที่มีความกระชับมือ มีปุ่มควบคุมแบบลูกกลิ้ง scroll wheel ที่ใช้งานง่ายและให้ความรู้สึกเหมือนการใช้งานเมาส์ระดับ high-end ส่วนของเบาะนั่งถูกออกแบบมาให้support สรีระสำหรับการเดินทางไกลและการขับขี่แบบออฟโรด มีระบบนวดระบบเป่าลมเย็น และระบบฮีเตอร์มาให้ครบครันเหนือศีรษะขึ้นไปจะเป็นหลังคา panoramic glass roof แบบเต็มบานที่ช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่ง แต่มีการเคลือบสารป้องกันรังสี ยู วี และความร้อนไว้เป็นอย่างดีเหมาะกับแดดเมืองไทยบ้านเรามากครับ มาถึงเรื่องสมรรถนะที่เป็นหัวใจหลักของปี สองพันยี่สิบหก นี้ Rivian ได้มีการอัปเดตระบบขับเคลื่อนใหม่ ซึ่งในรุ่นท็อปสุดอย่าง Quad Motor เอ ดับเบิลยู ดี นั้นให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งพันยี่สิบห้า แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า หนึ่งพันหกร้อย นิวตันเมตร ทำให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สองจุดห้า วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วกว่าซุปเปอร์คาร์หลาย ๆ รุ่นด้วยซ้ำสำหรับการขับขี่ในเมืองไทยที่มีความหลากหลาย ทั้งถนนหลวงที่เรียบกริบและทางลูกรังในชนบท ระบบช่วงล่างถุงลม Air Suspension ของ อาร์ หนึ่ง ที สามารถปรับความสูงต่ำได้ตามโหมดการขับขี่ โดยสามารถยกตัวรถขึ้นได้สูงถึง สิบสี่จุดเก้า นิ้ว เพื่อลุยน้ำลึกได้ถึง หนึ่ง เมตร หรือลดระดับลงต่ำสุดเพื่อความนิ่งในย่านความเร็วสูง สำหรับการใช้งานจริงในประเทศไทย เรื่องระยะทางวิ่ง Range เป็นสิ่งสำคัญมากในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Rivian อาร์ หนึ่ง ที รุ่น Max Pack มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สามารถทำระยะทางได้ไกลถึง หกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน อี พี เอ ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถขับจากกรุงเทพมหานคร ไปถึงเชียงใหม่ได้โดยการแวะชาร์จเพียงครั้งเดียวที่สถานีชาร์จความเร็วสูง ดี ซี Fast Charge ซึ่งรองรับกำลังไฟสูงสุด สองร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ทำให้ชาร์จเพียง ยี่สิบ นาทีก็ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นกว่า สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรแล้ว ในส่วนของราคาจำหน่ายในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก เนื่องจากการนำเข้า Rivian ยังคงเป็นรูปแบบของรถนำเข้าสำเร็จรูป ซี บี ยู หรือผ่านตัวแทนจำหน่ายอิสระเป็นหลัก ราคาจึงมีการรวมภาษีนำเข้าและภาษีสรรพสามิตต่างๆ เข้าไปแล้ว โดยราคาเริ่มต้นสำหรับรุ่น Dual Motor Standard Pack จะอยู่ที่ประมาณ สามล้านห้าแสนถึง สามล้านแปดแสนบาท ขณะที่รุ่นยอดฮิตอย่าง Tri Motor จะขยับขึ้นไปอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนบาท และรุ่นท็อปสุด Quad Motor พร้อม Max Pack อาจจะมีราคาพุ่งไปถึง ห้าล้านห้าแสนถึง หกล้านบาทขึ้นอยู่กับ